คอนเทนต์ของเราวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะโม ลำโพงบลูทูธตัวนี้กัน ตัวนี้จะเป็น KTS สิบหก อะไรสักอย่างจำไม่ได้ครับ แต่ว่าเสียงมันก็ดีอยู่นะ แต่ว่าผมว่ามันมองว่า มันยังไม่แรงสะใจก็เลย เดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์มาโมกัน แต่ว่าวันนี้เรายังไม่โมนะ จะให้ดูกันคร่าวๆกันก่อน นี่ครับ ลำโพงของมันจะเป็นลำโพงตัวนี้ครับ เป็นดอกที่อยู่ประมาณ สาม วัตต์ ห้า วัตต์ สี่ โอห์ม ห้า วัตต์ ก็คือมันเป็นลำโพงที่ ห้า วัตต์ แล้วก็ สี่ โอห์ม คือมันสามารถใช้แอมป์แรงๆขับได้ครับตัวนี้ ก็แล้วก็หน้ามันสวยอยู่นะ ตัวนี้แล้วแบตมันเป็นแบตก้อนเดียวอยู่ก็เลยเดี๋ยวแบตคงจะไม่ได้ใช้ครับ แบตตัวนี้ก็จะเอาออก ส่วนแอมป์ที่เราใช้อะตอนแรกผมก็จะมองตัวนี้ไว้ แต่ว่า ผมลองผมเคยลองต่อแล้วแอมป์ตัวนี้ผมว่าแหลมมันยังไม่ค่อยโดนใจเราเท่าไหร่ ตัวนี้น่าจะประมาณ สิบบวกสิบ วัตต์นะ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ แต่ว่ายังไม่ค่อยถูกใจผม ผมก็เลยคิดว่า ยังไม่เอาตัวนี้ดีกว่า ก็เลยคิดว่าเราจะไปเล่น ห้าศูนย์สอง MT ดีกว่า นี่ ห้าศูนย์สอง MT ก็จะเป็นแอมป์ตัวนี้นะ ถ้าเราซื้อมามันจะได้แผ่นเพจมาด้วย <laughs> ใช่ไหม ผมก็จัดการเอาแผ่นเพจมันมาเลยนี่ วิธีการโมของผมนะ นี่ผมขี้เกียจไปหาแผ่นอะไรมามาปิดข้างบนไง ผมก็เลยเอาแผ่นเพจที่มันมีอยู่เนี่ย เอามาเจาะ นี่ครับ เอามาเจาะอย่างนี้ก็จะได้อันนี้อันหนึ่ง หนึ่งแผ่นนะ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งมันก็จะเป็นส่วนของด้านบนนะ อันไอแผ่นนี้เป็นส่วนของด้านล่าง <laughs> นี่ อันนี้เป็นด้านบน ผมก็เอามาเจาะเช่นเดียวกัน นี่ เดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้ครับ ก็คือฝั่งนี้ผมจะเจาะเป็นสวิตช์กับที่ชาร์จแบตไว้ สวิตช์กับที่ชาร์จแบต ส่วนฝั่งนี้ก็จะเจาะเป็น ชุด volume ครับ ก็เดี๋ยวคงจะวางไว้ประมาณนี้เลย นี่ จะวางไว้ประมาณนี้เลยครับ แต่ว่าวันนี้คงยังไม่ทำต่อครับ เพราะว่าดึกแล้วง่วงนอน นี่ครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเอากาวสองหน้า ตัวนี้เดี๋ยวอาจจะบัดกรีติดกันเลย บัดกรีให้แผ่นมันติดกันเลย ผมเอาตะไบมาถูให้มันเรียบแล้ว มันจะมีรอยต่อนิดๆหน่อยๆนะ ช่างแม่งแล้วกันเนาะ ไม่ต้องไปสนใจ เพราะเดี๋ยวเอาปืนกาวยิงอัดมันเลยครับ อัดแล้วก็มันน่าจะเป็นหน้าตา ประมาณนี้แหละ ก็ถ้ามันเสร็จเราก็จะใส่วอลลุ่มอย่างนี้ อย่างนี้ มันก็น่าจะพอดูได้ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่หรอกนะ ระดับผมทำสวยๆไม่ค่อยเป็นครับ แต่ทำทำให้มันขี้เหร่อะสบายๆเลยครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็น่าจะเป็นแอมหน้าตาที่จะเป็น ประมาณนี้เนาะ ส่วนแบต แบตผมว่าจะอาจจะใช้ สิบสอง โวลต์ครับ แต่ว่าอาจจะต้องประกอบใหม่ เดี๋ยวนะจริงๆผมเตรียมพวกชุดแบตไว้แล้วแหละ พวกชุดแบตต่างๆ เตรียมไว้แล้ว แต่ว่า เดี๋ยวรอ รอประกอบกันก่อน นี่อุปกรณ์ก็พอเตรียมไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้ค่อยประกอบกัน เพราะว่าตอนนี้มันตีหนึ่งแล้วไง จะต้องนอนแล้ว นอนดึกมากไม่ค่อยได้ครับ ง่วง เนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ก่อนละกัน ดูตัวอย่างกันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอคลิปเต็ม เร็วๆนี้ ที่จริงผมโมจริงๆนะ ผมอยากจะให้มันเทียบเท่ากับไอ้ตัวบ้านี่เสียงดีเกิน นี่ครับ อยากให้เสียงมันจะพอสูสีกับมาแชล แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไปละ สวัสดี